ถ้าเบื่อการแค่ไปกินข้าวกับคาเฟ่แล้วลองไปทำกิจกรรมดูไหมคะ ทำไข่เป็ดฝอยทอง เก็บมัลเบอร์รี่ให้อาหารวัวที่ไร่ออร์แกนิกกันค่ะ ที่นี่ชื่อไร่ปลูกรักนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรี มีกิจกรรมให้ทำเยอะเลยค่ะ ลอง pause ดูนะ
พากย์แบบรายการกบนอกกะลาดิ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำไข่เป็ดแบบสูตรโบราณกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าคุณป้าจะพาเราทำอะไรบ้าง กิจกรรมละ 100 ของกิ้งเลือกทำเป็นฝอยทอง กับเก็บไข่เป็ดกากี้มาทำไข่เค็มสูตรโบราณกันค่ะ ขนมไทยนี่ขึ้นชื่อเรื่องความหวานจริงๆ หลังจากนั้นเราก็ไปคอกเป็ดกัน
โอ้ นี่ไง ไข่เป็ดพร้อมกับขี้เป็ดด้วย ของนี้นะ
คนที่มาแย่งไข่มันนะฮะ
พอได้ไข่แล้วก็เอามาล้างน้ำก่อน แค่แกะเผาก็เป็นไข่เค็มแล้ว
นี่ครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับคุณเนี่ยจกเยอะๆอย่างนี้นะฮะเยอะๆปั๊บแปะลงไป โปะลงไปอย่างเงี้ยเนี่ย
7 วันจะเป็นไข่เค็มดาว 30 วันจะเป็นไข่เค็มเอาขี้วัวมาหมักมูลไส้เดือน
เอาขี้วัวมาทำปุ๋ยมูลไส้เดือน
ต่างยังไงกับที่หนูพากย์เนี่ยมันก็เหมือนกันนะ หมดแรงกับการทำกิจกรรม มัลเบอร์รี่ก็เก็บกินสดๆจากต้นได้เลย ว่าเป็นฟาร์มออร์แกนิก ต่อด้วยกินเนื้อลมควันของอันนี้เกือบหมื่นออสเตรเลียแองกัสกับนิวซีแลนด์แองกัสแต่สำหรับความรู้สึกจริงแล้วมันคล้ายๆกันมากเลยค่ะ กับเครื่องเคียงขนมปังก้อนใหญ่แล้วหนามากสเต็กแซลมอนอร่อยดีนะคะ นี่คือไข่เค็มที่เราทำการหมักไว้แล้ว1อาทิตย์ครั้งหน้ากิ๊งจะพาไปเที่ยวใบหยกจริงก็คือครั้งแรกเลยเพิ่งรู้ด้านบนสุดอะเขามีแบบหมุนๆด้วย
บุยบุย